พี่เวฟ
พี่เวฟ อุ้ยทำไมล่ะแล้วน้องทำไมฟันหลอ ตอบไม่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้รางวัลหนูเวฟนะฮะ เต้นกลัวเอวน้องเขาจะหลุดนะเนี่ย
หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉัน ผมคนบ้านป่าคอยวาจาไม่หวาน ใจ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่
อ่ะ
หากคุณ
คุณแม่รักนะฮะคุณแม่รักเป็นแม่ของน้องเวฟขายไส้กรอกอยู่นะฮะ
หรือเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเข้าใน Google หรือ YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าปลาร้าชงชิมจังหวัดลำพูน เอาให้น้องเวฟดูด้วยนะฮะเปิดให้น้องเวฟดูด้วย
ก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า
พี่เวฟบอกพี่เวฟไม่ไหวนะ ตัวน้อยๆแต่เต้นอันใหญ่ๆนะอ่ะพอละเดี๋ยวเอวจะขาดอ่ะมาเอารางวัลแล้วมาเอารางวัลเอาไปฝากคุณแม่ด้วยนะ
อ้าวพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ เอามาระวังเลยครับ อาถ้าที่จะเต้นเชิญได้เลยครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
คุณพี่จะเต้นเหรอฮะ
อาเต้นไหมครับคุณพี่เสื้อแดง
ฟังเลย
ถ้าจะเต้นเชิญได้เลยนะครับ
อ่ะจบการรายงานจาก ตลาดจตุจักรลำพูนจังหวัดลำพูน
บ๊ายบาย